สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ กับเพจ Suzuki ทุกรุ่นโปรแรงสุดๆ by เซลโบวี่นะคะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ รถที่ทำเงินนะคะ สามารถขายของเคลื่อนที่ได้หลายที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดนัดหรือว่าตามฟุตบาท หรือไม่ก็เป็นตามที่เขาแบบว่าสัญจรไปนะคะ รถคันนี้นะคะ สามารถทำเงินให้คุณได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Suzuki Carry นะคะ Carry ของเราเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกนะคะ ขนาดย่อมรองรับน้ำหนักได้หนึ่งตันนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะนำไปขนของนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คืออ่าจะมีในส่วนของ ติดคอกหรือว่าใส่เป็นหลังคาตะแกรงหรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือกเนาะสำหรับ ใครที่กำลังมองหาธุรกิจนะคะ Suzuki Carry Food Truck ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะที่ อยากจะ มีเจ้าของอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วมีความฝันนะคะ อยากจะเปิดแฟรนไชส์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถมาเป็นเจ้าของได้ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เห็นคันแบบนี้นะคะ ก็จะจะดาวเริ่มต้นเนี่ย คือตอนนี้ใช้เงินไม่ถึง ห้าหมื่น อ่ะคือสามารถออกรถแบบนี้ได้เลยอ่ะ แล้วผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาท ลูกค้าก็นำไปซื้อ ส่วนต่าง หมายถึงว่าถ้าเงินที่ลูกค้ามีพอ ก็สามารถนำไปซื้อของอย่างอื่นไว้ตกแต่งร้านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะ คันนี้นะเป็นสีดำนะคะ อ่า เขาขายได้หลายอย่างหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านชานมไข่มุกนะคะ ตัวนี้เปิดได้สามด้านนะคะ มีระบบไฟมีซิงค์น้ำมาให้ในตัวเลยนะคะ ลูกค้าสามารถล้างของนะคะ บนนี้ได้เลยนะคะ อ่ะสำหรับคันนี้นะ จะมีติดกับข้างมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บของด้านบนด้วยนะคะ อ่ะหรือลูกค้าอยากติดสติกเกอร์นะคะ ก็ทำได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีเอ่อแอร์ด้วยนะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ถ้าติดแอร์เนี่ยก็คือ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าอ่าประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีตัว ที่เหยียบขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ Suzuki Carry นะคะโบวี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็สามารถแต่งแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ยังไงโบวี่ฝากคลิปนี้ไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ